นี่เราจะมา <coughs> Minecraft กันอีกนะครับ ก็ <coughs> เราจะมาสร้างต่อเลย นะครับ นี่ก็ นี่ ครับ ก็นะครับ นี่ก็เปิดโลกอันโลกกว้างเนาะโอ้โห กลางคืนแล้วเนี่ย แต่ยังไม่ถึงคืนที่แท้จริงเนาะ ก็ไม่เป็นไร นี่บ้านก็3ประตู ประตูเลยอันนี้เข้ามาอีกแล้ว โอ้โหกี่ตัวเนี่ย ตีไม่ได้เลยดูดิ ตีมันก็หนี อุ้ย2ตัวเลยทั้งมัน กดคิ้วจบละ กดคิ้วดีกว่า รำคาญจริง เอ้า มา เอ้า บอดเอ้า ครับ โอ้โหเคตัวใหญ่ เอ้า โอเคได้คำสั่งแล้ว โอเค นะครับก็ อุปกรณ์ ชึบ ชึบ ได้เชดชูเกอร์บ็อกเลยนะ สีมะนาวแล้วกันลายสีเขียวแหละนะครับ แต่สีเขียวมะนาวอ่ะ ครับ กล่องในกล่อง รู้สึกตัวนี้มันจะขาดดีไปเอาวางผิดอีก นะครับก็ ชึบอย่างนี้ เตียง เอาเนี่ยเป็น สีขาวเลย ชึบ ชึบ เอาไปใช้หญ้าอีก เอาใบไม้ไปเอาหญ้า โอ้โห อะไรเนี่ย เอา อะไร เอา โอเคมาแล้ว ใบไม้เจอแล้ว <coughs> ครับก็ ชึบ โอ้โห ในความธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติเลยเนี่ย ธรรมชาติเนี่ยนะครับ เริ่มสับสนละ ครับ เอ้ย ผิดอัน นี่ เป็นคันชัก อันนี้มันอยู่ได้แป๊บเดียว 2 วิก็ดับแล้ว <laughs> ทึบ อย่างนี้ไปเลย นี่ เปิดแล้วเป็นอย่างนี้ โอ้ อ้าว เปิดอันเดียวก็ได้แล้วเนี่ย เนี่ยมันได้3อันเลยอะ ก็ดี เนี่ย มันได้3อันเลย แล้วก็ต่อมา กล่อง เอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้อะ โอเคได้ละ นี่เอาไว้มันจะสร้างแบบนี้กัน 4กล่องไปเลย 2กล่องเป็นกล่องเก็บของ อีก2กล่องเป็นกล่องโบนัส เนาะ บ้านก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่รอบหน้าผมจะสร้างบ้านแบบ2ชั้นนะครับ นี้เป็นบ้านชั้นเดียว รอบหน้าผมจะสร้าง บ้าน bedrock ยังไงให้กัน Wither ได้นะครับ นะ Wither ก็จะโหดแบบเห็นๆนะครับ เฮ้ย จะไปเอาไข่ spawn มาหรอ คือ เนี่ย creeper ก็ไอตัวกลัวแมวแหละนะครับ อ้าว กระจก อันนี้บล็อกล่องหน กระจกก็เอาสีม่วงแล้วกัน ชึบชึบ ชึบแล้วก็บาเรีย มันจะสร้างให้มันสลับกัน ชึบ ชึบอย่างนี้นะครับ นี่ แล้วก็ ชึบ บาเรีย ชึบ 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 ก็ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นกระจกล้วนเลยแล้วกัน นี่ครับ นี่เป็นไง ฝั่งนี้อย่าคิดว่าออกได้มันออกไม่ได้อยู่ดี นี่ครับ <laughs> แล้วก็ ยังไงต่อดี เอาเท่านี้แหละแล้วก็ นี่ชุดเอนชาน เดี๋ยวผมขอตัดต่อดีกว่า นะครับไม่ให้เสียเวลา <coughs> นี่ครับแล้วก็ ของดีเนาะ ก็ ใช้อันนี้กัน เฮ้ยอ้าว มีหุ่นเกาะอ่ะ นี่ วางไว้ตัวนี้กัน นี่ก็ชุดเกาะ อ้าว ทุบเฉยเลย นี่ ฉุกเฉิน แล้วก็ เอนชานดาบกับธนูกว่า หอกกับด้วย ครับ นี่ครับนี่ก็ รอบๆของเรา นี่ อันนี้กล่องเปล่าเก็บของอันนี้โอ้โห นี่มันของอันดีงามมีเกาะด้วยนี่ก็มีเกาะอีกโอ้โหมีเกาะ2ชุดเลย สำรองนะครับไม่ใช่อะไร นี่ประตูอัตโนมัตินะครับ นะ ยังเหลือโต๊ะคราฟอีก ครับ อ้าว ไปเจอแล้ว Crafting table ยังเหลืออะไรอีกไหมเนี่ย โอเค จะมีอันลับๆอีกมากมายเนาะ ครับ ทีนี้ก็เหลือข้างนอกนะครับ ว่าจะทำยังไง เอาอะไรเนี่ย ครับ นี่ โอ้ สวยเนาะ ครับ แล้วก็ผมจะทำนี่ด้วย แมวนะครับ แมวมันกลัว creeper จริงไหม นี่เลย ผมจะทำให้ดูนะครับ แมว ออคิลอตอะไรนี่แหละ นี่ creeper นะ เอ้ย เอ้า ทำไมเสกไม่ได้ รู้แล้ว ทำไม เร็วดิ ไม่ใช่ โอเคมาแล้ว นี่ไง easy ก่อน ครับ นี่ <laughs> มันตลกไหมโอ้ย มีตัวเกิดตรงนู้นด้วย พิษฟูก่อนนะ พิษฟูเลย ก็มันจะสร้างอย่างนี้นะ ชึบ นี่ห่างกี่บล็อกเนี่ย 1 2 3 4 5 6 6 นะ นี่ใส่แมวเข้าไป นี่ครับ ใช้บล็อกล่องหนทำด้วยเนาะ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ เอาไงดี เอาเป็น ก็ลาวาเหมือนเดิม แล้วก็ นี่ละ สวีทเบอร์รี่อยู่ไหน ยัง เจอแล้วนะครับ ก็วางไป ก็เดี๋ยวมันอาจจะโตเองนะครับ ก็วางให้มันติดเอานะครับ งั้นผมก็มีแค่นี้ก่อนเท่านั้นนะครับ ก็อาจจะยังไม่ค่อยเสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ เพราะว่ายังเหลือไอเนี่ย ไอกำบังอะ ครับเราก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเพื่อนนะครับ มีแค่นี้นะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย